เย
เย้ช่วง้นี้ครับสนับสนุนโดย Gatsby เท่ได้ไม่ตามใครยอดขายอันดับหนึ่งนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้
นะมา
ครับ
ครับ
เล่นเกมหน้าไมค์กันดีกว่าครับผมนะฮะมาทายว่า
จ้ามา
Gatsby เนี่ยจะเป็นสไตล์อันไหนนั่นเองครับใครตอบ
ครับ
ใช่ครับ
ถูกก็รับไปเลยผลิตภัณฑ์จาก Gatsby นะฮะที่คุยถืออยู่นี่นั่นเองครับ
ใช่แล้ว ครับผม
ใช่แล้วฮะ
ดูมันแน่นไปหมดเลยนะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยของเขาดียอดขายอันดับหนึ่งด้วยนะครับว่า
ครับผม
ไม่ใช่ที่เรานั่งอยู่เนี่ย
แล้วก็ อ๋อ
ครับผม
อ๋อเออ
รับสายดีกว่าพี่รุ
ครับ
รับ
ธทักทายคนดูหน่อยเร็ว
อ่ะ
สาย
สวัสดีครับ
สวัสดีสายหนึ่ง
ครับ สวัสดีครับ
น้อง
สวัสดีครับชื่ออะไรฮะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเก่งครับ
น้องเก่งนะครับ
น้องเก่งนี่รับชมจากที่ไหนครับ
เชียงรายครับ
เฮ้ยโอ้ไกลนะ
โอ้ มาไกลแต้ๆนะ
ดีดี
ครับ
ที่นู่นหนาวยังฮะ
อะไรนะครับ
ที่นู่นหนาวยังครับ
ร้อนครับ ร้อนทุกวันเลยครับยังไม่หนาวครับ
จริงไง แอร์เสียเหรอ
เฮ้ยพี่
เปล่าครับ ก็อากาศไม่ร้อนไม่หนาวครับ สบายสบายแต่กลางวันร้อนมากครับ
ครับ
อ๋อเขาเห็น
ไม่ ครับ
ที่ดอยอินทนนท์เขามีอะไรหนาวนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันแล้วไง
คือตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงมันตุลาอยู่
ไม่เขาบอกว่าปีนี้จะหนาวเร็ว
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยตอนกลางวันก็ร้อนอยู่ดี
โอเค ครับมาสายสองดีกว่าสายสองสวัสดีครับ
แล้วค่อยหนาวตอนกลางคืน ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผู้หญิง
พี่รุธคุยเลยคุย
นะครับ สวัสดีครับชื่
ฟ้าค่ะ
อน้องฟ้านะครับ
น้องฟ้าโทรจากที่ไหนฮะ
น้องฟ้า
ชัยภูมิค่ะ
นี่อีสาน
โอ้ น้องฟ้าดูไม่มั่นใจเนาะ
ครับ
ครับ
ทำไมครับแหมจริงๆคนอีสานต้องมั่นใจนะครับน้องนะ
ครับผม กำลังหนีอะไรอยู่ป่ะฮะ
ใช่ฮะ
ช่วงมัน
มีน้ำไหมน้ำมาน้ำมา
ตื่นเต้นไงได้เจอพี่รุจนะครับ
เออชัยภูมิเจอน้ำท่วมอ่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่
อ๋อโชคดี
ครับผม
ครับผมมาว่ากันมาร่วมสนุกกันดีกว่านะฮะมาดูกันว่าวันนี้นะครับก็แกสบี้ของเรานะฮะมีทั้งหมด6สี6สไตล์นั่นเองครับเดี๋ยวให้เก่งกับฟ้าเนี่ยดูกันก่อนเลยดีกว่าว่ามีสีอะไรมีสไตล์อะไรกันบ้างนะฮะสตาร์ทกันที่สีแรกครับ
ครับ ครับ ครับ
Gatsby Styling Wax Ultimate and Shaggy Shaggy Style สีม่วงครับ
ตามมาด้วยครับ Gatsby Styling Wax Power and Spice Spiky Style สีแดงฮะ
ครับ
แล้วก็ต่อมาครับคือ Gatsby Styling Wax Tough and Shine นะฮะ Emo Style สีส้มครับ
ครับตามมาด้วยนี่ฮะ Gatsby Styling Wax Matte and Hard Harajuku Style สีดำครับ
สักอันครับพี่รุต
อะไรนะฮะ
ครับ
โอ้โหแม่โยนมาให้นะ
ผม ครับผมต่อเองก็ได้ครับ Gatsby Styling Wax Hard and Free ครับ
ครับ ผม กำลัง นั่งดูอยู่กำลังเพลิน
British Style สีน้ำเงิน
ครับ
แล้วก็สุดท้ายนะครับ Gatsby Styling Wax Loose and Flow ครับ British Wave Style สีเขียวนะฮะ
ครับผมเก่งและฟ้าครับนะฮะเดี๋ยวเราจะมีภาพโจทย์นะครับถ้ารู้คำตอบแล้วเอาบอกแค่สีก็ได้ครับว่าเป็น Gatsby สีอะไรก็ว่าไป
ครับ
นะฮะถ้ารู้แล้วเนี่ยตะโกนชื่อของตัวเองขึ้นมาก่อนเพื่อ
ครับ
ครับ
ได้รับสิทธิ์ในการตอบก่อนนั่นเองครับตอบถูกรับไปเลยนะฮะผลิตภัณฑ์จาก Gatsby พร้อมไหมครับเก่งและฟ้า
ใช่เลย ครับผม
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วลุยฮะ ภาพโจทย์ขึ้นมาเลยครับมาแล้วครับ
เก่งครับ
เก่งครับคุณเก่งครับคุณเก่งสีอะไรฮะ
สีเขียวเขียวครับ
ครับผม
สีเขียวโอ้โหดูมีลังเลมีลังเล
เหมือนไม่ค่อยมั่นใจนะอ่ะน้องฟ้าตอบว่า
สีเขียวนะครับ
สีเขียวครับ
อะไรครับ
สีเขียว
ครับถ้าเป็นฟ้าตอบอะไรครับ
น้ำเงินก็ได้ค่ะ
อ๋อ
น้ำเงินนะอ่ะล่ะเรามาดูกันเรามาดูกัน
ชอบแตก
เราไปดูครับคำตอบที่ถูกต้องคือ
แหมถ้าเป็นน้ำเงินของฟ้านี่ฮาเลยนะครับสีเขียวครับผมแหม คุณเก่งนะฮะรับไปครับนะคือ Gatsby Styling Wax Loose and Flow British Wave Style สีเขียวนั่นเองครับคุณเก่งนะฮะยินดีด้วยครับยินดีด้วยนะฮะขอบคุณคุณฟ้าด้วยนะที่มาร่วมสนุกกันนะครับขอบคุณทั้งคู่กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็
ครับ
ฝากไว้เหมือนเช่นเคยครับ
ครับ
ครับ
Gatsby เขามีทิปเจ๋งๆในเรื่องของการตกแต่งทรงผมนะฮะเหมือนเช่นเคยนะฮะแล้วก็วันนี้เรามีทิปการจัดแต่งทรงผมเท่ๆครับแบบ
ฮะ ครับ
Gatsby British Wave Style นะฮะเขาเรียกว่าจัดทรงเนี้ยบดูพริ้วไหวมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับว่าสไตล์นี้เป็นอย่างไรกันบ้างไปชมกันครับ
ทิปปิดท้ายความเท่อย่างมีสไตล์ด้วย Gatsby Styling Wax วันนี้ขอนำเสนอทรงผมแบบเนี้ยบๆแต่ดูแล้วพลิ้วไหว วันนี้ขอเสนอทรงผมแบบเนี้ยบๆแต่ว่าดูแล้วพลิ้วไหวในแบบ British Wave Style เริ่มต้นด้วยการป้ายแว็กซ์ลงบนฝ่ามือ ลูบแว็กซ์ให้อ่อนตัว แล้วป้ายแว็กซ์ไปให้ทั่วเส้นผม จากนั้นกำผมแล้วยกขึ้นให้สุด กำแบบทั้งศีรษะ แล้วมาจัดแต่งบริเวณด้านหน้า จะดึงมาปิดด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ อยู่ที่สไตล์ของคุณ ความเท่ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ถ้ามีตัวช่วยที่ดี
แนวพี่รุจเลยเนี่ย
นี่เป็น British
ครับ
Wave Style
ใช่มัน
กำและยกขึ้นให้สุด
คือจริงๆผมว่า
ครับ
ผมยุ่งๆเนี่ยนะมันดูมีสไตล์นะบางทีผมเรียบไปมันดูเหมือนคนเนิร์ดไง
ฮะ
มันเนี้ยบไปอ่ะ
ใช่มันเนี้ยบไปนะครับหน้าตาเราก็เรียบร้อยอยู่แล้วไงฮะก็ต้องแบบทำให้มันดู
ใช่
วันนี้ผมก็ British Wave Style กับเขาด้วยนะ
ยุ่งๆนิด นึง
เหรอ
จริงๆอันนี้มันมาจากตั้งแต่เกิดป่ะครับพี่ <laughs> ล้อเล่น
ของกุยเป็นกำแล้วโผล่
ไม่ใช่
ยังไงใครอยากลองทำสไตล์นี้นะครับก็ลองไปหา Gatsby สีเขียว
ครับ ครับผม ลองดูครับผม
นะครับมาลองดูแล้วกันนะฮะยังไงขอบคุณช่วงนี้ครับ Gatsby เท่ได้ไม่ตามใครยอดขายอันดับหนึ่งนะฮะ
ใช่
ใช่แล้วครับขอบคุณมากๆครับผมนะฮะส่วนตอนนี้มาลุยกันต่อครับในช่วงนี้ของเรานะฮะกับช่วง
ครับ Hot Issue
Hot Issue
ระวังคนกำลังเหงาหากก็ถูกใจเขาให้ทำยังไง
โอ้
โอ้
ย
ย
อย่างที่พี่ลุลาบอกไว้เลยไม่ใช่พี่ลุลาพี่พิจิกาเขาบอกเพลงใหม่
ครับ ครับ
เขาว่าไงบ้าง
คุณบี้เนี่ยก็จะเป็นแดนซ์แบบที่มีเครื่องเป่าค่อนข้างเยอะกว่าเดิมที่เราเคยคุ้นเคยจากคุณบี้นะฮะ
อ๋อ ครับ
คือจริงๆออกเป็นแนวสไตล์แบบออกฟังก์ด้วยนะแล้วก็มีการใช้เครื่องเป่าเหมือนเป็นแนวบรอดเวย์เล็กๆเหมือนกัน
น่าสนใจเลยเดียวนะครับก็เฉลยกันที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ทำโปรโมทนะครับเป็นเรียกว่าป้ายคาดตาแค่นั้น
นะ ครับ
อ่า
ฮะ
นะฮะแล้วก็เขียนไว้ว่าระวังตุลาคมนี้ครับไปแปะท่อโอ้โหทั่วไปหมดเลยทีเดียวหลาย
ครับ
ครับ
คนก็เดากันเอ๊ะเป็นใครกันนะฮะตอนนี้ก็เฉลยเรียบร้อยแล้วว่าเป็นพี่บี้นั่นเองครับ
อืม ครับ
ครับ
กับเพลงใหม่ล่าสุดนะฮะระวังคนกำลังเหงานั่นเองครับแล้วก็มิวสิกวิดีโอพี่รุจ
ครับ
ครับ
ใครอ่ะนางเอก
เออ
ผมบอกไม่ได้
น้อง
นี่เพราะว่าวันนี้เรามี
ครับ
teaser มาให้ดูเบื้องหลัง
เรามีภาพบรรยากาศ
เห็นเขาบอกว่า
คือจริงๆเขาถ่ายไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
การถ่ายทำ
อ๋อ
แต่ว่าถ่ายวันนี้ด้วย
แล้วเขาบอกว่ามันในการถ่ายทำนี่ก็จะมีเหมือนเป็นบรรยากาศคอนเสิร์ตเอาแฟนคลับ
ครับ ใช่ครับ
ของจริง
กว่า500คน
คือผมได้ดูเนี่ยในอินสตาแกรมเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับ
ครับ
recruit แฟนคลับมาคนที่แบบเป็นแบบคนรักบี้เนี่ยนะมาร่วมแสดงใน
ฮะ ครับ
MV นี้ด้วย
โอ้โห
ก็ได้ยินว่าเยอะมากครับเท่าไหร่ 500
ครับผม เกือบ 500 คน
บอกว่าโอ้โห
แล้ว
นะ
รับรองว่า
ตอนนี้เขาก็ยังถ่ายทำกันอยู่ด้วย
ใช่ครับ
จับเลยเดียว
นะครับเราไปชมภาพบรรยากาศการถ่ายทำตัวนี้กันดีกว่า
ครับ
นะครับ กับ MV เพลงระวังคนกำลังเหงาจากบี้สุกฤษฎิ์ฮะ